โอ้ มาช้าดีกว่าไม่มาครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ เอา ถึงฤดูกาลแล้วครับกับทีมงานโชคนาวินเนาะ ไปออกไปนี่2กล่องแล้วครับมีกล่องที่3ครับ กับ227จะตั้มครับ เดี๋ยวรีวิวเครื่องให้ดูครับเดี๋ยว รายละเอียดเนาะ นี่ครับกับทีมงานของเขาครับเยอะมากกับรถนี่เนาะ รถนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9ที่รออยู่นี่อีก9กล่องครับนี่เนาะ9ลำมีแต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับ <laughs> นี่ครับโอ้นี่เจ้าบอมครับเจ้าบอม กับ227เนาะ อยู่ข้างกัน นี่ก็ 3M ครับ 3M ใหม่ครับน้องใหม่ครับตัวนี้น้องใหม่ กับของเสียยิ่งครับเสียยิ่งเนาะรถเสียยิ่งครับ 3M เดี๋ยวดูรถตัดก่อนครับ อู้ถอยแรงครับถอยแรง กับ ตัวนี้เลยครับ KS 9000ครับ อุ้ย หางแมงงอดครับ ดู จะต่ำจะ กลับรถครับ กลับรถเนาะ เอาเป็นอีกแปลงหนึ่งครับมัน แปลงไม่ลึกเนาะ แปลงมัน สั้นๆครับ ก็เลยเสียเวลา ที่จะได้แทงแปลงแทงร่องใหม่ เครื่องใหม่ครับตัวนี้ จะตั้มครับเดิมทีนี่เป็น HO7D ครับ195เนาะ มาเปลี่ยนเป็น M14 ครับ240เนาะ ปั๊ม P11C ครับ320ครับปั๊มเนาะปั๊มใหญ่ครับนู่นครับปั๊มดู โอ้ยปั๊มนี่เบลอเลยครับ ชนกับอีตันครับ12ละครึ่งเนาะตัวนี้ อีตันนี่บวก <laughs> โอ้รับรองว่าแรงแน่นอนครับ1พิเศษ2เท่าเนาะ <laughs> โอ้อ้อยน่าจะหนักครับดู ยบหยาบยบหยาบเลยเนาะ โอ้ หางไม่งอดรอแล้วพี่น้อง มันเสียเวลากับรถแบบนี้ครับ แปลงไม่ยาวน่าจะ200 เมตรได้ครับ ตรงนี้2สนามบอล2สนามฟุตบอลเนาะ200 เมตร โอ้ได้เครื่องใหม่พี่น้อง ยกเครื่องใหม่เนาะปีนี้ วางเครื่องใหม่ครับ M14 ครับ ปั๊ม P11C เนาะ320ครับปั๊มสายครับปั๊มสาย เทียบท่ากับเทียบท่าเนาะ เอาเดินใส่แล้วครับ กับทีมงานโชคนาวินครับ กล่องที่3ครับจะเต็มแล้ว เปิดฤดูกาลครับ วันนี้วันที่4 ธันวาเนาะ67ครับ เปิดฤดูกาล วันแรกครับลุยงานวันแรกครับกับรถตัด โอ้ ดูลมด้านหลังนี่แรงมากครับเพื่อจะ ไล่ ฝุ่นหรือว่าใบอ้อยออกเนาะ ก็ถือว่าสะอาดใช้ได้ครับ นี่เนาะ โอ้โหเร็วแรงครับเร็วแรง ก็เร็วใช้ได้เหมือนกันครับ โชเฟอร์นี่ประสบการณ์เยอะอยู่ครับ นี่เนาะดูด้านหลังเนี่ย คนขับ รถกล่องนี่ก็ต้อง รีบ ให้ทันรถเหมือนกันครับต้องดูว่าจะใส่ตรงไหนตรงไหนเนาะ ยัดท้ายแล้วก็ค่อยไป เก็บหัวนิดนึงครับ กล่องที่3ครับกล่องที่3เนาะ จะเต็มแล้วโอ้รถตัดกับวิ่งใส่ครับแม่ จะตั้มนี่หายห่วงเรื่องกำลังแล้วครับ เพราะว่าตัวช่วยเยอะเนาะ <laughs> ทั้งอีตันแล้วก็ได้เครื่องใหม่ด้วยเนาะเครื่องใหม่ จัดเครื่องใหม่มาด้วย จะเต็มแล้วครับอัดหน้านี่ก็เต็มแล้ว โอ้ตัวนี้นี่ เนื้อนี่เยอะมากครับได้เนื้อเยอะมาก เพราะว่าเป็น พื้นต่ำเนาะ พื้นต่ำครับ พื้นเรียบต่ำครับ ดูส่วนมากนี่ จะสูงเนาะ ส่วนมาก ที่จอดรอนี่ พื้นเขาจะสูงครับเนื้อก็ได้ไม่เยอะเนาะเพราะว่าลอดคานเนาะ ความสูง 3.80 เมตร ตามที่ กฎหมายกำหนด ไว้ให้ รถอ้อยใส่ โอ้ถอยเสียบครับ โอ้จะเต็มแล้วก็ได้กลับรถอีกครับ น่ากลัวตรงนี้เนาะ แต่ถ้าดินแห้งดีก็ไม่เป็นไรครับ ร่องไม่ลึกนี่ก็ ยังสบายๆอยู่ครับ รถตัดนี่ก็โหดใช้ได้ครับ <laughs> โชเฟอร์นี่ฝีมือครับเอาเรื่องเหมือนกันครับแม่ยานางคุมครับ รถตัดนี่แม่ยานางคุมเต็มข้ออย่างเดียวครับ ห้ามกระดุกกระดิกเลย <laughs> นู่นครับมีแม่ยานางด้วยเนาะ แม่ยานางนี่ไม่ยอมลงรถเลยครับ ต้องคุมอย่างเดียวครับ โอ้ เหมือนแหนมปิ้งเลยพี่น้อง <laughs> โอ้ยหมุนคุเลยคุเลยอยู่ แหนมปิ้งแหนมปิ้ง เอาดูครับ แม่ตัวนี้ โชว์นิ่มให้ดูครับโชว์นิ่มเนาะเห็นกล้องแล้วชอบโชว์ตัวนี้ รถตัดนี่ใจจะขาดแล้วครับ <laughs> โอ้เดินนิ่มโอ้ ดินนี่แข็งอยู่ครับดินแข็งอยู่เนาะ เครื่องใหม่แน่นมากครับเครื่องแน่นใช้ได้อยู่ครับ ถือว่าโอครับ เจ้าของเก่านี่เขา ปลดประจำการนี่เพราะว่าเขาวางเครื่องใหญ่ครับ ใส่ใหญ่กว่านี้เนาะ ก็เลย โชคดีของเจ้าตั้มไป เสียงเครื่องนิ่มครับนิ่ม เดี๋ยวมาดูจังหวะตัดบ้างครับ ตัดนี่ก็เตรียมความพร้อมแล้วครับ โอ้ แหนมตอนหมุนคุเลยคุเลยอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ใส่หัวครับใส่หัว เต็มแล้วเนาะ จังหวะดูดครับ โอ้ คล่องเหมือนกันครับตัวนี้ ยัดหัวครับ โอ้ เหมือนข้าวหลามเลยพี่น้องหมุนลุยๆอยู่ โอ้เร็วครับ โอ้ดูดตัวนี้เร็วครับ โอ้เต็มครับเต็ม ยัดเนาะ น้ำหนักไม่ได้ไม่ยอมครับตัวนี้ โอ้ โอ้เต็มครับเต็มเต็มเต็ม เต็มแล้วก็หยุดเติมครับ หยุดมั้ยอู้ลั่นครับลั่นลั่นลั่น เสียงดังเนาะ บังข้าวหลามหมุนคุยคุยอยู่พี่น้อง เครือมันเยอะเนาะ <laughs> คนเลี้ยงช้างไปไหนเนาะ โอ้แรงครับ โอ้ดูดกับสายดูดเนาะ ดูครับ จรวดนี่ แข่ง โดนดินบ้างไม่โดนดินบ้างเนาะน่าจะมีเซ็นเซอร์ด้วยครับเซ็นเซอร์เนาะ โอ้ยัดครับแถวหนึ่งหมดเนาะ หมดเป็นแถวเลยครับยัดเนาะดูครับ นี่เนาะ โอ้ฝุ่นเยอะพี่น้อง เอาดูดครับดูดดูดโอ้ก้อนหินพี่น้อง ดูดก้อนหินด้วยเนาะ ก้อนดินครับไม่ใช่ก้อนหิน <laughs> เต็มครับไล่ยัดเนาะไล่ยัดตาม ที่ตรงไหนที่มันมีช่องว่างอยู่ อุ้ยจัดหนักจัดเต็มครับเจ้าตั้ม ศึกษาไว้ครับ เผื่อใครอยากจะ ได้รถตัดหรือว่าวิ่งกับรถตัดเนาะ โอ้ทำครับ ใบตัดนี่ใต้ท้องพอดีครับเนาะ ปั่นอยู่เนาะ น่าจะอุ้มให้ครับ ตรงนี้ เพราะว่าจะ หรือว่าพอเลย ไม่รู้ว่ารถตัดเนี่ยจะอุ้มให้ไหมโอ้ น้อง โอ้ย <laughs> เครือมันเยอะพี่น้อง โอ้ เครือเยอะจัดครับ อ้าว ลำต่อไปไม่รู้ว่าลำไหนเนาะ น่าจะเป็นฉลงครับ จะต่ำจะพอไหมดูสิ โอ้ยเต็มกล่องพี่น้องดูครับตักล่องเนาะ ดีว่าตัวช่วยเยอะ ทีนี้ตัวช่วยเยอะครับ เรื่องกำลังนี่โชเฟอร์บอกหายห่วงแล้ว เหลือแต่ช่วงล่างเนาะช่วงล่างยังเดิมครับ เป็นช่วงล่างเดิมเพลาข้างเล็กครับ ขาดบ่อยครับเพลาข้างตัวนี้ กระชากหน่อยไม่ได้ครับ โอ้น้ำหนัก น่าจะ เอาเรื่องครับตัวนี้ โอ้รอเติมอีกครับ เติมอีกรอบเนาะ นี่เลยครับ ทีเด็ดเคส 9,000 ครับ ตัวนี้พกแม่ยานางด้วยครับแม่ยานางนี่เสริมสวยอย่างเดียวครับ <laughs> เอาไม่ยอมลงรถครับ นั่งตากแอร์กับโชเฟอร์เนาะคุมครับคุม ต้องคุมครับ เพราะว่า ถ้าไม่คุมนี่โชเฟอร์ชอบลอยเนาะ <laughs> เอาขยับอีกแล้วครับ ขยับอีกรอบครับ เก็บงานครับเก็บงาน ไล่เก็บตรงไหนที่มันยังไม่เต็ม กับซูโม่227ครับหัวนะครับ ตัวนี้นี่แปลงร่างมา หลายระบบมากครับเนาะ เครื่อง M14 ครับ240เนาะ ปั๊มเป็น P11C ครับ ปั๊ม P11 3 ยี่เนาะตัวนี้ ปั๊มใหญ่ครับ โอ้อ้อย ใส่ได้เยอะมากครับลำนี้ใส่เยอะมาก ร่องนี้นี่น่าจะเต็มอีกครับ เที่ยวแรกของปีครับ เที่ยวแรกของปี67เนาะ4 ธันวาครับลุยกันแล้ว สายดันสายดูดครับ โอ้ เกียร์นางน้อยเยอะเกินไปพี่น้อง ปั่นหัวจรวดแล้วเนาะ เคียวดันครับถ้ารถเกี่ยวนี่เรียกเคียวดันครับ เนาะ เรียกกระสวยหรือเปล่าตัวนี้ โอ้หมุนคุลุยคุลุยพี่น้องเอ้ย โอ้แถวนี้ก็หมดครับ โอ้ย แถวนี้ก็หมดครับ เต็มครับเต็มเต็มเต็ม เขาเรียกว่าโรยหน้าครับ ช่วงสุดท้ายนี่โรยหน้าครับโรยหน้านี่ โชเฟอร์รถตัดนี่เขาจะมองว่าตรงไหนไม่เต็มนี่ ก็พ่นถ้าตรงไหนเต็มเขาก็จะหยุดไว้เนาะนี่ครับโรยหน้าครับ โรยหน้าให้เต็มครับ ฮึบ แม่ โอ้โรยหน้าโรยหน้า เต็มไหม โอ้ยัดอย่างเดียวครับ เอาน่าจะเต็มครับรอบนี้ โอ้ยโรยหน้าครับโรยหน้า เต็มครับ เรียบร้อย โอ้ไม่ยอมครับไล่เก็บงานอีกเนาะด้านนี้ยังไม่เต็มครับไล่เก็บอีกครับแม่ยัดอย่างเดียวครับตัวนี้ จะมีตะแกรงอุ้มอยู่ด้านท้าย ของรถตัดครับนี่ครับ จะดันขึ้นดูดขึ้นเนาะ นี่ครับ ไล่เก็บงานตรงไหนที่ยังไม่เต็มครับ ทีมงานคุณภาพครับกับโชคนาวินครับ เคส 9000 เนาะตัวนี้รถตัดทีมงานโชคนาวินครับ ถังดับเพลิงนี่สองด้านครับ ไล่เก็บครับไล่เก็บ ไม่หมดไม่เต็มไม่ยอมครับ เอาเต็มแน่นอนครับแบบนี้ไล่แล้ว โอ้ไล่ครับไล่ไล่ โอ้แมงงอดพี่น้อง โอ้ แหนมตอนหมุนคุยคุยอยู่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเรามาชมจังหวะ เจ้าตั้มออกไร่บ้างครับ ออกไร่เนาะ ถอยยาวครับ ถอยยาวเนาะ ถอยยาว ทางออกนี่อยู่ฝั่งนี้พอดีครับ ไม่ได้กลับรถเนาะ ถอยยาวตามร่อง แล้วก็แทงขึ้นได้เลยครับ ออกไร่ครับ ออกไร่ ฝานออกมาแล้วก็ ฝานออกเลยครับ ถอยฝานออกแล้วก็เดินหน้าฝานออกครับ ร่องไม่ลึกครับ ร่องไม่ลึก โอ้ หล่อครับตัวนี้ หัวซูโม่ 227 ครับ ชัสซีนี่ F17 ครับ กับช่วงล่างเดิมเนาะ เครื่อง M14 ครับ 240 แรงม้าเนาะ ปั๊มนี่เป็น P11 C 3 ยี่ครับ ปั๊ม 3 ยี่เนาะ ปั๊มใหญ่ครับ ปั๊มใหญ่ ได้เครื่องใหม่ครับ ปีนี้วางเครื่องใหม่ครับ เจ้าตั้ม เนื้อล้วนๆครับ ด้านบนเนาะ ดูครับ แน่นมากเนาะ ออกครับ ออกไร่เนาะ มาพอดีเจ้าของกำลังเช็คความเรียบร้อยของรถอยู่ นี่ครับปั๊ม ปั๊มใหญ่ครับ เสียงนิ่มด้วยเนาะ เสียงนิ่มมากครับ M14 ครับ ปั๊ม P11 3 ยี่ นี่ครับ วาล์วเสียงนิ่มมาก เสียงนิ่ม เสียงนิ่ม โอเคเลยครับ ปั๊มสวยครับ ปั๊มแห้ง แห้งดีมากครับ เจ้าของเดิมนี่น่าจะรักษาดีครับ เอา ดูเจ้าตั้มออกไร่ครับ เนินนิดหน่อยครับ ขึ้นสบายๆเนาะแบบนี้ ไปแล้วครับ เที่ยวแรกของเจ้าตั้ม เดินทางปลอดภัยเด้อ หลาย เอา ลุยๆ